พี่น้องทั้งหลาย เมื่อเราพูดถึงรากเหง้าแห่งบุญแล้ว ข้าพเจ้าขอเล่าต่อไปถึงผลของบุญ ว่าเมื่อเราทำบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นจะย้อนกลับมาสู่ชีวิตเราอย่างไร บุญเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในดิน เมล็ดนั้นแม้จะเล็กน้อย แต่เมื่อถึงกาลเวลาย่อมแตกหน่อเจริญงอกงาม ให้ร่มเงาและผลไม้แก่เราอย่างอุดมสมบูรณ์ ฉันใดก็ฉันนั้น การทำบุญแม้เล็กน้อย ก็ไม่สูญหายไปไหน แต่จะสะสมเป็นพลังงานดีงามที่หวนกลับมาสู่ชีวิตเรา ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ผลบุญในปัจจุบัน พี่น้องทั้งหลาย ผลของบุญมิได้เกิดขึ้นเฉพาะชาติหน้า แต่ในปัจจุบันนี้ก็สัมผัสได้แล้ว เมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่น ใจเราจะเบาสบาย เหมือนยกภูเขาออกจากอก เมื่อเราพูดคำจริง พูดคำไพเราะ ใจเราจะผ่องใส เมื่อเรารู้จักให้อภัย ใจเราจะโล่งโปร่ง เย็นสบาย นี่แหละคือผลบุญที่ปรากฏให้เห็นทันตา ความสุข ความสงบ และความเย็นใจในปัจจุบัน ผลบุญในอนาคต แต่บุญไม่ได้หยุดอยู่แค่ปัจจุบันเท่านั้น พี่น้องทั้งหลายเอ๋ย บุญยังเป็นเสบียงที่ติดตามเราไปในภายหน้า ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุญย่อมรักษาผู้ทำบุญ ในชาติภพหน้า บุญจะกลายเป็นปัจจัยนำพาให้เราได้เกิดในสถานที่ดี มีโอกาสพบพระพุทธศาสนา มีครอบครัวดี ผู้คนเกื้อกูล และมีปัญญาในการดำเนินชีวิต มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลว่า เศรษฐีผู้หนึ่งแม้จะมั่งคั่ง แต่ไม่เคยแบ่งปันใคร วันหนึ่งล้มป่วยหนัก ได้เห็นเพื่อนเก่าซึ่งเป็นเพียงคนยากจน แต่ใจดี มีเมตตา ช่วยเหลือคนอยู่เสมอ ปรากฏว่าคนยากจนนั้นแม้จะไม่มีสมบัติมากมาย แต่ก็มีผู้คนรักใคร่ ห้อมล้อมดูแล ขณะที่ตนเองกลับไร้คนเหลียวแล เศรษฐีคนนั้นจึงสำนึกว่าผลบุญและผลบาปมิได้วัดกันที่ทรัพย์สมบัติ แต่วัดกันที่ใจที่ได้ทำไว้ ข้าพเจ้าขอถามพี่น้องทั้งหลายว่า เราจะได้ผลบุญเพียงใดจากการให้ทานที่น้อยนิด คำตอบก็คือ ผลบุญมิได้นับตามจำนวน แต่ขึ้นอยู่กับใจที่ให้ ถ้าใจเต็มไปด้วยเมตตา แม้ให้เพียงเศษข้าวหนึ่งคำ ก็ได้ผลบุญยิ่งใหญ่ แต่ถ้าใจเต็มไปด้วยความโอ้อวด แม้จะให้มากมาย ผลบุญก็มีเพียงน้อย อุปมาอุปไมย พี่น้องลองคิดดู บุญเปรียบเสมือนเงา ถึงแม้เราจะไม่เห็นชัดในยามค่ำคืน แต่เมื่อถึงเวลาที่แสงอาทิตย์ส่อง เงาก็จะปรากฏชัดเจน ฉันใดก็ฉันนั้น บุญที่เราทำไว้ แม้ยังไม่ปรากฏผลทันที แต่เมื่อถึงกาลเวลา ผลบุญก็จะปรากฏให้เราได้เห็นอย่างแน่นอน บุญเป็นเกราะคุ้มกัน ผลบุญอีกประการหนึ่งคือ บุญช่วยปกป้องคุ้มครองเรา บางครั้งเราอาจประสบภัยใหญ่ แต่กลับรอดมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ นั่นอาจเป็นเพราะบุญที่เราได้ทำไว้ช่วยคุ้มครอง ดังที่ชาวบ้านแต่โบราณมักกล่าวว่า คนทำบุญย่อมมีเทวดารักษา แม้จะฟังดูเป็นความเชื่อ แต่แท้จริงแล้วคือการสื่อถึงพลังแห่งบุญที่คอยคุ้มครองผู้ทำดีเสมอ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ขายข้าวแกงเล็กๆริมทาง เธอไม่ร่ำรวย แต่ทุกวันจะตักอาหารเล็กน้อยใส่ถุงไว้ เพื่อให้คนจรคนเร่ร่อน วันหนึ่ง เธอประสบอุบัติเหตุรุนแรง แต่รอดตายอย่างเหลือเชื่อ แพทย์ยังแปลกใจ เธอกล่าวเพียงว่า คงเป็นบุญที่เคยเผื่อแผ่ให้คนอื่น คุ้มครองชีวิตเราไว้ พี่น้องทั้งหลาย นี่แหละคือผลแห่งบุญที่แม้เรามองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย บุญย่อมให้ผลทั้งในปัจจุบัน คือความสุขใจ ความสงบ ความเย็น และในอนาคตคือความเจริญรุ่งเรือง ความปลอดภัย และหนทางสู่สุคติ จงอย่าประมาทในการทำบุญ แม้เพียงเล็กน้อยก็จงทำเถิด เพราะบุญเป็นเสบียงที่แท้จริงที่จะติดตามเราไปทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอฝากข้อคิดไว้ว่า บุญที่เราสร้างไว้ ไม่เคยหายไปไหน วันหนึ่ง ผลบุญย่อมกลับมาตอบแทนเราอย่างแน่นอน หลังจากที่เราได้ฟังถึงผลแห่งการทำบุญอันเป็นแสงสว่างแล้ว คราวนี้ข้าพเจ้าขอเล่าถึง ผลแห่งการทำบาป ซึ่งเป็นเงามืดที่คอยติดตามมนุษย์ทุกคน ไม่เว้นแม้แต่ผู้ใด บาป คือไฟเผาใจ ผลของบาปนั้น เปรียบเหมือนไฟที่เผาใจเราอยู่เงียบๆ ขณะที่บุญให้ความเย็นสงบ บาปกลับให้ความร้อนรุ่ม กระวนกระวาย และความทุกข์ พี่น้องทั้งหลายลองสังเกตดู เวลาที่เราพูดโกหก ใจเราจะไม่สงบ แม้คนอื่นจะไม่รู้ แต่ใจเราก็รู้ เวลาที่เราขโมยของผู้อื่น แม้ได้ของมา แต่ใจกลับไม่อิ่มเอม กลับกลัวว่าจะถูกจับได้ นี่แหละคือผลของบาปในปัจจุบัน ที่ไม่ต้องรอชาติหน้า ก็ปรากฏให้เห็นแล้ว ผลบาปในปัจจุบัน บาปทำให้ใจเศร้าหมอง ไม่สงบ ไม่เป็นสุข บาปทำให้เราต้องระแวง ต้องหลบซ่อน บาปทำให้มนุษย์หลายคน ไม่มีความสุข แม้จะมีเงินทองมากมายก็ตาม ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บาปย่อมตามผู้ทำบาปไป เหมือนล้อหมุนตามรอยเท้าโค ไม่ว่าจะหนีไปที่ใด ผลบาปก็ยังตามทันอยู่เสมอ ผลบาปในอนาคต พี่น้องทั้งหลาย บาปไม่ได้ให้ผลแค่ในปัจจุบัน แต่ยังตามส่งผลไปในภายภาคหน้า ผู้ที่ทำบาปหนัก ย่องไปสู่ทุกขติ บ้างไปเกิดในนรก บ้างไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเปรตอสุรกาย ต้องทนทุกข์ทรมาน แม้บาปเล็กน้อย ก็อาจทำให้ชีวิตในอนาคตเต็มไปด้วยอุปสรรค โรคภัย ความยากจน ความทุกข์ยากไม่รู้จบ มีเรื่องเล่าในชาดกว่า ชายคนหนึ่งเคยเป็นชาวนามีฐานะดี แต่เขามีนิสัยชอบเบียดเบียนสัตว์ เลี้ยงวัวควายไว้ใช้งานอย่างโหดร้าย ไม่ให้อาหาร ไม่ดูแล เอาแต่ใช้แรงงาน เมื่อเขาสิ้นชีวิตลง ผลแห่งบาปทำให้ไปเกิดเป็นวัว ถูกเจ้าของเฆี่ยนตี ใช้งานหนัก ไม่ได้พักผ่อน นี่คือการเสวยผลบาปของตนเอง พี่น้องทั้งหลาย เรื่องนี้เตือนใจเราว่า บาปที่เราทำต่อผู้อื่น วันหนึ่ง เราย่อมได้รับผลนั้นกลับคืนเช่นกัน บาปเล็กน้อยก็สำคัญ บางคนอาจคิดว่า ก็แค่บาปเล็กๆน้อยๆ ไม่น่าจะเป็นไร แต่พี่น้องทั้งหลาย บาปเล็กๆ หากสะสมไว้ทุกวัน ก็ย่อมเต็มล้นเหมือนหยดน้ำเล็กๆ ที่ตกลงในโอ่ง วันหนึ่งก็เต็มจนล้นได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า อย่าดูถูกบาปเล็กน้อยว่าจะไม่ตามสนอง เพราะเพียงบาปเล็กน้อย ก็สามารถทำให้ใจเศร้าหมอง และเป็นเชื้อเพลิงให้บาปใหญ่เกิดขึ้นในภายหลังได้ ข้าพเจ้าขอถามพี่น้องทั้งหลายว่า ทำไมคนบางคน ดูเหมือนจะไม่ได้ทำบาปใหญ่โต แต่ชีวิตกลับเต็มไปด้วยอุปสรรค คำตอบก็คือ เพราะบาปอาจสะสมมาจากอดีตชาติ และยังไม่หมดกำลัง เมื่อถึงเวลา ผลบาปย่อมไม่ผลตามกำลังของมัน แม้เจ้าตัวอาจจำไม่ได้ แต่ผลบาปย่อมไม่ลืมใครเลย อุปมาอุปไมย บาปเปรียบเสมือนเมล็ดหญ้าพิษที่ตกลงบนผืนดิน แม้เมล็ดจะเล็กนิดเดียว แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะเติบโตเป็นต้นพิษ แผ่รากไปทั่ว จนเบียดเบียนต้นไม้ดีๆที่อยู่ใกล้เคียง ฉันใดก็ฉันนั้น บาปแม้เล็กน้อย แต่เมื่อปล่อยทิ้งไว้ ก็สามารถทำลายบุญที่เราสะสมมาทั้งชีวิตได้ พี่น้องคงได้เห็นข่าว คนที่โกงเงินเพียงเล็กน้อยในที่ทำงาน ถูกจับได้ สุดท้ายเสียชื่อเสียง สูญเสียทั้งครอบครัวและอนาคต หรือบางคนเพียงโมโหชั่ววูบ ทำร้ายผู้อื่น จนกลายเป็นคดีติดคุกติดตาราง ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ นี่แหละคือผลแห่งการทำบาป ที่อาจเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ แต่ส่งผลไปตลอดชีวิต ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย บาปให้ผลเป็นทุกข์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต บาปทำให้ใจเราหนักอึ้ง เศร้าหมอง บาปทำให้เราประสบอุปสรรค ไม่พบความสุขที่แท้จริง จงอย่าประมาทในการละเว้นบาป แม้เพียงเล็กน้อยก็จงหลีกเลี่ยง เพราะทุกครั้งที่เราละเว้นบาปนั้น นั่นคือการรักษาใจให้สะอาด และเป็นการสั่งสมบุญไปในตัว พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอฝากข้อคิดไว้ว่า บาปคือเงามืดที่คอยติดตามผู้ทำบาป หากไม่อยากถูกเงานั้นบดบัง จงอย่าปล่อยให้บาปเกิดขึ้นในใจเลย